สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาคัดทุเรียนไปขายนะ เดี๋ยวรอบนี้เรามาคัดท้ายรถครับ ของลงใหม่ๆเลย ผมดูจากพื้นของแล้วค่อนข้างโอเคแล้วครับ อย่างรอบที่แล้วผมได้ไปสองเข่งนะครับ อย่างที่ว่าแหละ ของมาตั้งเยอะผมได้ไปแค่หนึ่งร้อยกิโลครับ เพราะว่ามาคัดของเหลือเลือก พอไปก็ขายได้ทุกลูก รอบนี้ผมก็เลยมาแก้ตัวใหม่ ก็อาจจะเอาไปไม่เยอะครับ แบ่งให้คนที่เข้ามาที่หลังด้วย ตอนนี้ลงของเสร็จแล้วนะครับ ผมคัดได้สามเข่งนะ สามเข่งล้นๆเลย ก็ประมาณนี้ครับ ทรงนะ รูปทรงก็มีสวยบ้าง แล้วก็มีแบบขี้เหร่บ้าง แต่ว่าลูกขี้เหร่เนี่ย ผมจะไม่ค่อยเอามาเยอะ จะเน้นๆหน่อย ลูกไหนที่แบบว่าเนื้อสุดยอดเนี่ย ผมถึงจะเอานะครับ อย่างลูกนี้นะ อันนี้ผมปล่อยไปไม่ได้ <laughs> ก็ทรงมันอาจจะไม่สวย แต่ว่ามันก็ยังพอได้เนื้ออยู่ แต่ว่าเรื่องเนื้อเขาคือมันสุดมากครับลูกนี้ ยอมไม่ได้จริงๆ ต้องเอาครับ ก็อันนี้เป็นสองเข่งนะ แล้วก็อยู่ข้างในอีกเข่งหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวเรามาดูสีเนื้อลูกที่ผมสงสัยดีกว่า เนี่ยครับ อันนี้ก็ขั้วมันอ่อนๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักมันค่อนข้างตึงมือนิดนึงนะ ให้ดูหนามก่อนนะครับ หนามประมาณนี้ ผมสงสัยก็เลยเจาะดูครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเนื้อของเขานะครับ อันนี้คือเนื้อดิบนะ เนื้อดิบได้สีนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อันนี้ก็เป็นลูกสงสัย ก็จะมีอีกลูกนึงครับอยู่ข้างใน เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็ดูรูปทรงกันหน่อย ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยไหม ฟังเสียงจากด้ามมีดนะครับ วันนี้ผมใช้ด้ามมีดเคาะ เพราะว่าของมันตัดมาเมื่อวาน มาใหม่ๆเราใช้ด้ามมีดเคาะฟังเสียง เดี๋ยวมาฟังเสียงลูกนี้หน่อย ลูกนี้ที่ผมบอกว่าปล่อยไปไม่ได้ ครับ มันใกล้จะสุกละ ส่วนพวกนี้ก็เสียงลงธรรมดาครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็ผมคัดเป็นเสียงลงนะครับ เสียงมันยังไม่ค่อยหลวม ก็ถ้า ถ้าเป็นเสียงหลวมก็จะเป็นลูกนี้ครับ เสียงหลวมละ ใกล้จะสุกแล้วครับ อันนี้คือสองเข่งนะ แล้วก็อยู่ข้างในอีกเข่งหนึ่งนะครับ เป็นเข่งนี้ที่ผมคัดได้ อันนี้ก็ลูกสงสัยเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นหนามจีบ เมื่อกี้ไม่ใช่หนามจีบนะ นะครับ ลูกสงสัย เดี๋ยวพามาดู วันนี้เจาะไปสองหนามนะครับ อันนี้จะเป็นหนามจีบนะครับ ลูกโตแล้วก็ได้เนื้อเยอะครับ ลูกนี้ก็น้ำหนักดีเหมือนกัน มันจะเนื้อเยอะๆครับ ถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าทุเรียนที่มันเนื้อเยอะเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ <laughs> ผมต้องบอกตามตรงนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจทุเรียนที่ทรงเนื้อเยอะๆ อันนี้ก็ลองเจาะดูแล้วครับ เนี่ยนะ สีเนื้อก็โอเคอยู่ ถือว่า ถือว่าโอเคแล้วครับเนี่ย สีเนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้อดิบ ส่วนส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนามหนึ่ง มันจะเป็นสองส่วนนะครับนะครับ อันนี้ก็จีบนิดๆครับ จีบไม่หนักมากแต่ว่าจะเป็นหนามทรงใหญ่หน่อย ตัวนี้จะเป็นหนามทรงถี่ๆหน่อย ครับ ตัวนี้จะเปลือกบางครับ ลูกใหญ่เปลือกบาง ส่วนลูกเล็กจะเปลือกหนา หนามมันใหญ่ครับ นะครับ สีเนื้อ ก็โอเคครับ ถือว่าโอเคละ ถือว่ามั่นใจค่อนข้างมั่นใจแล้วครับ ได้สีเนื้อประมาณนี้ กลับไปขายก็ได้ไปสามเข่งครับ ได้ไปไม่เยอะ เพราะว่าเหลือเอาไว้ให้คนเขามาคัดที่หลังบ้าง วันนี้ก็มีคนมาคัดพร้อมกันกับผมนะครับ อยู่เจ้าหนึ่ง แต่ว่าเขาได้ไปเยอะหน่อย ได้ไปประมาณสักห้าร้อยมั้ง แต่ว่าผมได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบโล ก็แบ่งๆกันไปครับ เพราะว่าเขาเป็นมือใหม่นะ เขาอาจจะไม่มั่นใจที่จะไปซื้อของเจ้าอื่นครับ ส่วนเราก็พอมีฝีมือหน่อยครับ ไม่ถึงกับว่าเก่งมาก แต่ว่าพอมีฝีมือหน่อย แล้วก็ไปคัดเจ้าอื่นได้ ก็แบ่งๆกันไปครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นของเสร็จเรากลับสกลนครกันครับ ถ้าทุเรียนชุดนี้สุกเดี๋ยวผมมาแกะรีวิวสีเนื้อให้ดูครับ ว่าตอนสุกแล้วเนี่ยสีเนื้อจะเก่งขนาดไหนนะ ได้มาสามเข่ง แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นเสียงแบบใกล้จะสุกนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งเข่งนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปแกะวันนี้แหละ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มครับ เพิ่งจะมาถึง ลงของเพิ่งเสร็จ ส่วนลูกนี้ก็จะเป็นลูกที่ผมสงสัยนะครับ ก็เลยเจาะลองชิมเนื้อดู เนี่ยนะ สีเนื้อก็จะอยู่ประมาณนี้ สีเนื้อค่อนข้างใช้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสีเนื้อพวกนี้กันครับ พวกนี้ก็เป็นลูกที่มันใกล้จะสุกแล้ว น่าจะมีสุกอยู่ประมาณสัก สามสี่ ลูกครับ ผมเคาะด้วยมีดนะ เสียงมันหลวมๆก็เลยแยกไว้ น่าจะมีแกะได้แหละ เดี๋ยวเรามาแกะดูสีเนื้อกันคืนนี้เลยครับ สรุปแล้วเราได้เสียงหลวมมาสองลูกนะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะสุกนะในคืนนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อย ครับ ก็สองลูกนี้มันเสียงแตกต่างกันนะ อันนี้เปลือกหนา แล้วก็อันนี้เปลือกบางครับ เสียงก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเนื้อน่าจะใกล้เคียงกันครับ น่าจะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเรามาลองเช็คดูกันอีกทีนึงครับ เสียงประมาณนี้ครับ ผมจะไม่เจาะสามเหลี่ยมนะ เดี๋ยวกรีดแยกคู่เลย เจาะสามเหลี่ยมเดี๋ยวมันโดนเนื้อครับ แบบนี้แหละชัวร์สุด โอเค แกะได้ มาดูสีเนื้อลูกแรกกันครับ เนี่ย สีสันประมาณนี้ครับ ถือว่าสวยเลยนะ อันนี้ก็สองคืนสุกครับ เพราะว่าเดินทางมาคืนหนึ่ง แล้วก็วันนี้ก็อีกคืนหนึ่งนะ ตีเป็นสองคืนแล้วกันครับ อันนี้ไม่รวมกับตอนที่เขาเก็บของไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเก็บของมากี่คืน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะ ครับ สีเนื้อกรอบนอกนุ่มใน ถือว่าโอเคเลย เสียดายนะ เอามาน้อย เอามาแค่สามเข่งเองครับ ก็อย่างว่านะครับ พี่เขาได้ของมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็แบ่งไว้ให้คนอื่นบ้าง ลูกนี้ได้ห้าพูนะ โอเคครับ ได้ห้าพูเต็มๆเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงลูกที่สองกัน เสียงนี้น่าจะเป็นสุกพอดีนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เปลือกมันหนาครับ อาจจะกรอบนอกนุ่มในก็ได้ โอเคแล้วครับ เนื้อกำลังกิน อือหือ สีสันสวยมาก พูสวยมากครับ พูใหญ่ดี ที่เห็นไส้เหลือเยอะๆไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวผมมาแต่งที่หลังนะ ผมแกะเอาความไวครับ เพราะว่าการปอกทุเรียนแบบนี้มันใช้เวลา ลูกนี้ได้สี่พูเต็มนะครับ สี่พูใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาดูพูหลอก อันนี้เป็นพูหลอกนะครับ มีนะ แต่ว่าก็พูไม่ใหญ่ <laughs> พูหลอกครับ ทุเรียนไร้เม็ด ลูกนี้ลูกเดียวจะมีเนื้อสุกพอดีกับเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ มันสุกไม่เท่ากันนะ เนี่ยพูที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นเนื้อสุกพอดีครับ สีสวยนะ สีเข้มเลย วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ได้แกะสองลูก สีเนื้อดิบเราก็ได้ดูกันไปแล้วเนาะ สีเนื้อดิบก็ค่อนข้างสวย ถ้าแกะสุกก็สีน่าจะเต็มแบบนี้แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูสีเนื้อใกล้ๆกันอีกทีครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะ ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ติดไมค์นะครับ พอดีกล้องที่ผมเคยใช้ถ่ายเนี่ยผมขายไปแล้วครับ ตอนนี้ใช้แค่มือถือนะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอแต่งไส้ออกแล้วก็ห่อทุเรียนเข้าตู้ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนครับ ตอนนี้ก็ อ่า ห้าทุ่มครึ่งละ ไปพักผ่อนแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ